ประตูไหน เอ้า เข้าไม่ได้ เอ้า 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 แล้วให้มาทำไม อ๋อ นี่ไง มาได้ฮะ เหลือรูปสุดท้ายฮะ เหลือรูป อุ้ย นี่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 เจอละ นี่
เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เจอละ เจอละ อยู่ทางยาวๆฮะ ห้องโถงทางยาวๆฮะกำลังวิ่งกลับไปฮะอะชึบอะชึบ เฮ้ยล่วง เออ เออ
โอ้ตายเดี๋ยวพอดีไปเอาไอ้
ตาย อุ้ย
เดี๋ยวเอา
ตายตายแล้ววางได้ไหม เอ้า วางได้เลยฮะ โอ้ เกิดเร็วด้วยฮะ <laughs> เอาอุ้ย ประตูมิติเปิดฮะ เย่ผ่านอันนี้ ว้าว อุ้ย นี่เฮ้ย
เอาไปด้วย
หมาหมา หมาหมา รูปปั้นหมา มารูปปั้นหมาแล้ว เนี่ยรูปปั้นหมาไม่เอาเหรอ
อ๋อ
เอาหยิบหยิบมาหยิบมา โอเคป่ะ ตามมา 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 ตามมาแล้ว
ติดติด
อึ๊บ
ติดติด
เฮ้ยเอาอยู่ไหนอะ
เอา มา